แหมทำคลิปฮางะกับริวสกิคิดว่าไอ้สองคนนั้นเนี่ยตกต่ำแล้วนะแต่ศัตรูในคลิปนี้ตกต่ำกว่านั้นเยอะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับรายการ The Enemy ในตอนนี้นะครับผมจะเอาตัวละคร แบนดิท คีธ มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับก็ยังเป็นศัตรูของเรื่องยูกิโออยู่เหมือนเดิมนะเออก็ให้ท่านผู้ชมลุ้นไปนะครับว่าจะเปลี่ยนไปทำศัตรูของเรื่องไหนอีกบ้างนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะยูกิไปยาวๆเลยหรือเปล่านะครับผมอ่าซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวละครที่ผมใช้คำว่ามันก็ไม่น่าสงสารสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าบทบาทของเขาเนี่ยจะดูแบบว่าน่าตกต่ำแล้วก็ดูแบบโหดร้ายซะเหลือเกินนะครับตัวละครแบนดิท คีธนะครับมันก็มีเรื่องราวในอนิเมะอย่างหนึ่งแล้วก็บอกได้เลยว่าเรื่องราวในมังงะเนี่ยมีการแยกเนื้อเรื่องไปนะครับผมก็คือจะมีเนื้อเรื่องที่มันแตกต่างจากของอนิเมะนิดหน่อยแต่ว่าผมจะขอเน้นเรื่องราวในอนิเมะเป็นหลักเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับผมไปรู้จักกับศัตรูที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์อยู่ในอเมริกาแต่ว่าวันนี้เขาตกต่ำจนไม่รู้จะตกต่ำยังไงแล้วนะซึ่งตัวละครแบนดิท คีธนะครับผมปรากฏตัวขึ้นมาก็ในยูกิโอภาค Duel Monster นี่แหละแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมี background เล่าเรื่องราวของเขามาก่อนนะครับแล้วก็มีบทบาทมาสู่ยุคปัจจุบันอีกทีหนึ่งครับซึ่งบทบาทยุคปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าบทบาทเละเทะมากนะครับคือเป็นตัวละครที่เรียกว่ามีบทบาทที่เลวทรามต่ำช้าแล้วก็ไม่เป็นผู้เป็นคนมากๆคนหนึ่งในเนื้อเรื่องเลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกชื่อจริงของเขาก่อนนะครับเราเรียกว่าบันดิตคิดเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเป็นฉายาที่เขาเนี่ยสามารถเอาชนะมาทั่วสารทิศอเมริกาแล้วนะครับแล้วก็สามารถเป็นแชมป์นู่นแชมป์นี่ล่าเงินรางวัลมามากมายก็เหมือนกับว่าเป็นโจรสลัดเป็นจอมโจรที่ออกล่ารางวัลก็เลยกลายมาเป็นแบนดิตคิดนะครับแต่ชื่อจริงของเขาเนี่ยคือคีธ ฮาร์เวิร์ดนั่นเองนะครับซึ่งอายุของเขาเนี่ยถือว่าน้อยนะครับอายุ ยี่สิบหก ปีนะถ้าเทียบกับพวกโจโนจิยูกิอย่างนี้ก็ถือว่าแก่กว่าประมาณสัก แปดเก้า ปี สิบ ปีอย่างนี้ทีนี้บทบาทก่อนที่จะมาสู่ Duelist Kingdom เนี่ยเราก็ต้องย้อนรอยให้นิดนึงนะครับผมว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นคนที่ออกล่ารางวัลทั่วอเมริกามาแล้วนะครับโดยจุดขายของเขาเนี่ยคือเขาจะพกเป็นแว่นดำแล้วก็มีผ้าคลุมหัวที่เป็นรูปธงของอเมริกาอย่างนี้นะครับก็มีการไป duel ที่นู่นไป duel ที่นี่แล้วก็ได้เงินรางวัลมาเรียกว่าเป็นคนคนหนึ่งที่ก็น่าจะร่ำรวยจากการแข่งเนี่ยแหละครับเออเพราะว่าถ้านับการ duel เป็นกีฬาอันหนึ่งปุ๊บเนี่ยคนคนหนึ่งก็สามารถที่จะล่าเงินรางวัลเก็บเงินอะไรพวกนี้ได้อย่างมากมายนะครับทีนี้บทบาทในอนิเมะผมเหมือนจะไม่เห็นเขาพูดถึงนะแต่ถ้าเป็นโปรไฟล์ที่ผมดูในเว็บของสารานุกรมเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็น card professor ด้วยนะครับหมายความว่าตัวของ แบนดิท คีธ เองก็มีความสามารถแล้วก็รู้จักการ์ดอยู่พอสมควรนะแล้วก็มีความรู้อะไรพวกนี้ก็คือเป็น duelist ที่เก่งคนนึงนั่นแหละนะครับแล้ว deck ที่เขาชอบใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น deck เครื่องจักรเลยนะครับอาจจะมีมอนสเตอร์แบบว่าธาตุมืดมอนสเตอร์เผ่าปีศาจปนมาบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมอนสเตอร์ที่เขาถนัดที่สุดก็คือจะเป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรอย่างที่ว่าไปครับ วันดีคืนดีนะครับผมตัวของคิสเองเนี่ยเขาก็มีจุดประสงค์บางอย่างเพื่อที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับโดยที่ตัวเขาเนี่ยต่อสู้มาทั่วอเมริกาแล้วใช่ไหมครับแข็งแกร่งมากนะแต่ทีนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาสามารถโค่นคนคนหนึ่งได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสามารถเป็นเบอร์หนึ่งของโลกได้คนคนนั้นคือใครครับผมแน่นอนต้องเป็นผู้ให้กำเนิด Duel Monster นั่นคือเปกาซัสเจครอฟอร์ดนั่นเองครับตัวของคิสนะครับผมเราจะเห็นตอนที่โจโนจิกับไคบะสู้กันเสร็จแล้วใช่ไหมไคบะมีการเล่าย้อนหลังให้ฟังนะครับว่าเขาเคยดูการต่อสู้ของบัณฑิตคิสปะทะกับเปกาซัสนะครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการมาปะทะกันของคิสแล้วก็ของเปกาซัสแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องราว background นิดนึงตรงที่ว่าตัวของคิสเองเขาก็มีการยื่นขอประลองไปนะครับแล้วก็เปกาซัสตอบรับมาโดยที่การประลองครั้งนั้นถือว่าเป็นการประลองที่ฮือฮาเหมือนกันครับถือเป็นการท้าดวลราชาผู้ให้กำเนิด Duel Monster นะครับผมเงินรางวัลของการแข่งครั้งนั้นเนี่ยคือหนึ่งล้านดอลลาร์ซึ่งว่ากันว่าเป็นเงินรางวัลที่เยอะที่สุดเท่าที่คิสเคยไปประลองในการแข่งขัน duel ทั้งหมดทั้งมวลมานะและการแข่งขันครั้งนั้นก็ใหญ่ถึงขนาดที่ว่ามีผู้ชมเข้ามาดูใน stadium ถึง ห้าหมื่น คนด้วยกันครับและในการต่อสู้ครั้งนั้นก็เหมือนกับเป็นการเดิมพันซึ่งศักดิ์ศรีของเปกาซัสแล้วก็แบนดิตคิสเลยนะครับคือแบนดิตคิสก็คือเขามีการออกตัวแรงนะครับว่าเขาจะล้มเปกาซัสให้ได้เลยส่วนเปกาซัสเองด้วยความที่ว่าเขามีดวงตาพันปีและไม่มีใครรู้พลังนี้ของเปกาซัสครับผมทำให้เปกาซัสเนี่ยสามารถจะเล่นแง่แล้วก็กดดันคิสในแง่ของจิตวิทยาได้เมื่อการ duel เริ่มไปใช่ไหมครับแบนดิตคิสเขาก็เริ่มเตรียมแผนการสู้แล้วส่วนเปกาซัสเองนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็หยิบปากกาขึ้นมาเขียนโน้ตอะไรบางอย่างหลังจากนั้นแล้วเขาก็มีการส่งโน้ตอันนั้นให้กับเด็กที่อยู่ด้านหลังไคบะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนั้นไคบะก็มาดูด้วยเนาะโดยเด็กที่นั่งอยู่ข้างหลังไคบะเนี่ยชื่อน้องทอมนะครับผมแล้วเปกาซัสก็ให้น้องทอมทำตามโน้ตที่เปกาซัสเขียนไว้ให้ซึ่งตอนแรกคิสมันก็คิดว่าเปกาซัสเนี่ยดูถูกมันมากเลยให้เด็กมาแข่งแทนอะไรของมันวะเนี่ยและยังพูดจาเหมือนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยนะครับบอกว่าไม่นึกเลยนะว่าแกเนี่ยกลัวแพ้จนต้องหนีฉันไปอ่ะเอออะแต่ว่าไม่เป็นไรฉันชนะแกยังไงฉันก็ได้รางวัลหนึ่งล้านดอลลาร์อยู่ดีนั่นแหละนะก็มีการ duel ไปนะครับสุดท้ายแล้วแบนดิตคิสแพ้ทอมครับผมซึ่งทอมเขาก็ทำตามโน้ตที่เปกาซัสมอบไปให้ใช่ไหมครับแล้วสามารถเอาชนะมาได้สร้างความอับอายให้กับแบนดิตคิสเป็นอย่างมากไคบะที่มาร่วมดูการแข่งขันครั้งนั้นก็คือแบบว่าอึ้งไปเลยว่าเฮ้ยเปกาซัสมันทำอะไรของมันวะนี่มันเรียกว่าการ duel จริงๆเหรอเนี่ยนะครับซึ่งพอแบนดิตคิสเขาแพ้ตรงนี้เสร็จปุ๊บชีวิตหลังจากนั้นของเขานะครับผมตกอยู่ในสองอย่างครับผมคือเหล้าแล้วก็การพนันครับเท่ากับว่าเงินรางวัลต่างๆนานาที่เขาล่ามาตลอดชีวิตเนี่ยก็หมดไปกับสองสิ่งนี้นะครับเหมือนเป็นการย้อมใจนะครับว่าเอ้ยพ่ายแพ้เปกาซัสแล้วก็จมปลักอยู่ในความแค้นอะไรพวกนี้ซึ่งอันนั้นนะครับผมอย่างที่บอกนะมันเป็นการต่อสู้สเกลใหญ่ที่สุดที่แบนดิตคิสเคยเจอมาแล้วครับและทีนี้ด้วยความหยิ่งผยองของตัวแบนดิตคิสเองนะครับก็ทำให้มีคนเกลียดเขาเยอะอยู่แล้วพอเขาพ่ายแพ้ในศึกนี้กับเปกาซัสไปปุ๊บคนก็เรียกว่ากระทืบจนจมดินเลยครับอันนี้คือแบบว่ากระทืบแบบดูถูกเย้ยหยันอะไรพวกนี้นะไม่ได้แบบว่าไปลุมกระทืบแบนดิตคิสแต่อย่างใดนะครับผมและทีนี้บทบาทมันก็จะมาที่ Duelist Kingdom นี่แหละครับแบนดิตคิสเนี่ยอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็ตระหนักขึ้นมาได้นะครับในวันที่ใกล้หมดตัวแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาจะสามารถหลุดพ้นจากความแค้นความอับอายที่เขาเผชิญมาอย่างยาวนานนี้ เขาจะต้องโค่นล้มเปกาซัสให้ได้ครับเขาก็เลยเป็นอีกหนึ่งคนที่ลอบขึ้นไปบน Duelist Kingdom นั่นเองครับผมแต่ทีนี้การ duel ก็มีการเริ่มต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาแล้วบัณฑิตคิสเขาก็ไปเจอเบของเขาซึ่งเบของเขาก็คือโกสโคซึกะซาทาเคะแล้วก็ทาคาอิโดะครับผมซึ่งไอ้สามคนนี้มันก็เป็น duelist ที่ใช้คำว่าก็เคารพบัณฑิตคิสในฐานะที่ว่าโอ้โหเป็นแชมป์เก่าเป็นคนที่เคยล่ารางวัลก็น่าจะเก่งแหละนะครับก็เรียกเป็นลูกพี่ไปอะไรอย่างนี้เนาะแล้ววันหนึ่งอะครับตัวของบัณฑิตคิสเนี่ยก็หลอกล่อให้พวกโจโนจิเข้ามาในถ้ำนะครับแล้วทีนี้โจโนจิเข้าไปต่อสู้กับโกสโคซึกะโดยที่ว่าบัณฑิตคิสก็เป็นคนคอยโค้ชให้นะครับว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถเอาชนะโจโนจิได้แต่สุดท้ายโกสโคซึกะก็พ่ายแพ้ไปนั่นเองครับพอพ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยบัณฑิตคิสมันก็ทรยศเลยนะครับผมคือเล่นงานซาตาเกะเล่นงานทาคาอิโดะแล้วก็โกสโคซึกะซะเรียบเลยครับพอเล่นงานเสร็จแล้วยังไงครับเล่นงานเสร็จปุ๊บตัวของเขาก็เอา Starship ทั้งหมดของไอ้สามคนเนี้ยรวมกันฟึบมาเฮ้ยได้ครบสิบดวงแล้วไปที่ปราสาทเปกาซัสเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของคิสเขาคือล้างแค้นเปกาซัสเขาไม่สนใจแบบว่าลูกน้องโง่ๆแบบนี้อยู่แล้วเนาะพอเข้าไปสู่ปราสาทเปกาซัสได้ก็ต้องบอกว่าบัณฑิตคิสเนี่ยเป็นคนแรกเลยนะครับแล้วไคบะยูกิคุจากุไมโจโนจิอย่างเงี้ยก็ตามมาอีกทีหนึ่งครับผมก็คือจะครบสี่คนในการแข่งขันก่อนที่จะไปเจอกับเปกาซัสได้นั่นเองครับซึ่งตัวของบัณฑิตคิสนะครับคู่ต่อสู้ของเขาที่ต้องเจอก็คือโจโนอุจินั่นเองนะอ่าอันนี้ก็คือเป็นหลังจากที่ยูกิสามารถเอาชนะคุจากุไมได้แล้วนั่นเองครับซึ่งในการต่อสู้ของบัณฑิตคิสกับโจโนจิเนี่ยมีประเด็นก่อนสู้นิดนึงด้วยนะครับคือที่จริงเนี่ยการที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ในศึกของเปกาซัสได้นะครับจะต้องมีการ์ดสมบัติมือขวาของราชาหรือสมบัติมือซ้ายของราชาไว้ครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีก็คือมีสิทธิ์ในการเข้าร่วมแต่แน่นอนครับผมตัวของบัณฑิตคิสที่มันลอบขึ้นเรือมามันไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วครับส่วนโจโนจิเนี่ยเรียกว่ายูกิได้รับการ์ดมาสองใบใช่ไหมครับก็แบ่งให้กับโจโนจิหนึ่งใบโจโนจิเนี่ยมีสิทธิ์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยการ์ดของโจโนจิดันถูกบัณฑิตคิสขโมยไปครับผมตอนแรกโจโนจิก็คือจะหมดสิทธิ์เข้าแข่งแล้วนะแต่ว่าคุจากุไมมอบการ์ดสมบัติของราชาให้กับโจโนจิมาเพื่อเอาไปต่อสู้กับบัณฑิตคิสได้นะครับคิสมันก็งงเลยว่าอ่ะเดี๋ยวก่อนไอ้หนูนี่มันหาการ์ดมาจากไหนวะอ่ะแต่ช่างเถอะยังไงกูก็ต้องขยี้มันให้ได้เลยบัณฑิตคิสนะครับเขาต่อสู้กับโจโนจิแล้วก็อย่างที่บอกครับผมเขาสามารถใช้มอนสเตอร์เก่งๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Revolver Dragon ไม่ว่าจะเป็น Devil Soar ที่สามารถพัฒนากลายเป็น Metal Devil Soar อย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าเขาเน้นสู้ด้วยมอนสเตอร์ที่ใช้เป็นมอนสเตอร์เครื่องจักรนะครับผมแล้วโจโนจิเนี่ยใช้คำว่าด้วยแรงกดดันด้วยความพยายามสิ่งที่ต้องแบกรับว่าเขาต้องการที่จะช่วยชิซุกะจังอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะต่อสู้กับบัณฑิตคิสได้ดีมากเลยนะครับเปกาซัสเนี่ยประเมินการต่อสู้ของสองคนนี้ไว้อย่างนี้นะครับว่าบัณฑิตคิสเนี่ยครั้งหนึ่งเคยพ่ายแพ้ต่อเปกาซัสไปแล้วเปกาซัสเองก็คงไม่คิดหรอกครับว่าบัณฑิตคิสมันจะไปตกต่ำในขนาดนั้นคือจมอยู่ในเหล้าจมอยู่ในการพนันอดีตอันเลวร้ายหลังจากที่พ่ายแพ้เปกาซัสไปก็ไม่คิดจะยืนขึ้นมาในฐานะ duelist ที่ดีอะไรเงี้ยซึ่งเปกาซัสประเมินตัวคิสแล้วครับผมว่าเขาจมอยู่ในอดีตขนาดนี้อดีตที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและต่อให้ชนะโจโนจิได้ความสิ้นหวังมันก็อาจจะไม่หายไป ตราบเท่าที่เขายังไม่สามารถเอาชนะเปกาซัสได้นะครับแล้วเขาก็ประเมินฝั่งโจโนจินะครับว่าโจโนจิเนี่ยเป็นฝั่งของความหวังที่เขาต้องการจะช่วยเหลือน้องสาวของเขาต่อสู้เพื่อที่จะเอาเงินรางวัลไปรักษาตาของน้องสาวนะครับนั่นคือฝั่งของความหวังครั้งนี้คือการต่อสู้ระหว่างความหวังแล้วก็ความสิ้นหวังครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยโจโนจิก็คือสามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่แล้วก็มี Ace Monster ณจุดจุดนั้นผมว่าเท่นะนั่นคือ Red Eye Black Metal Dragon ครับใช้ต่อสู้กับคีสได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วคีสเนี่ยด้วยการที่ว่ามันถูกไล่ต้อนถูกไล่ต้อนมันก็มีการ์ด Slot Machine ออกมาใช้งานครับซึ่งในศึกครั้งนั้นเนี่ยคีสมีการใช้กลโกงในการที่จะเอาการ์ดเซเว่นมาเพิ่มพลังโจมตีให้ Slot Machine นะซึ่งการ์ดเซเว่นเนี่ยนะครับมันอยู่ใน deck แต่ว่าคีสมันแอบซ่อนไว้ที่ข้อมือแล้วมันสามารถดึงออกมาใช้งานได้ครับซึ่งโจโนจิเองเนี่ยก็โดนกลโกงนี้เข้าไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับซึ่งทำให้ Slot Machine ของ Bandit Keith เนี่ยมีพลังโจมตีที่เทียบเท่ากับ Red Eye Black Metal Dragon และแต่ทีนี้เนี่ยครับผม turn สุดท้าย Bandit Keith มันใช้การ์ดขโมยเพื่อเอาลูกรับพลิกผันไปทำให้พลังโจมตีของ Red Eye Black Metal Dragon กับพลังป้องกันเนี่ยสลับกันส่วน Slot Machine ก็สลับกันครับผมกลายเป็นพลังโจมตีที่สูงกว่าแต่ทีนี้โจโนจิก็เอาเลยมึงเล่นอย่างนี้กูโต้กลับเลยด้วยการใช้การ์ดล้างป่าช้าเอาการ์ดหัวขโมยมาครับขโมยการ์ดอะไรขโมยการ์ด Time Machine มานั่นเองครับผมทำให้ Red Eye Black Metal Dragon ที่ยังไม่ได้ถูกสลับพลังโจมตีเนี่ยปรากฏขึ้นมาบน field แล้วก็สามารถจัดการ Slot Machine ได้ทำให้สามารถเอาชนะ Bandit Keith ไปได้นั่นเองครับผมซึ่งพอชนะเสร็จแล้วนะครับ Bandit Keith มันก็โวยเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้โจโนจิเนี่ยนะมันใช้การ์ดสมบัติของราชาการ์ดสิทธิ์เข้าร่วมเนี่ยจากใครก็ไม่รู้มันไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่แรกแล้วที่จะเข้าร่วมครั้งนี้โจโนจิก็เลยบอกยอมรับไปตรงๆนะครับว่าใช่การ์ดใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดแห่งจิตวิญญาณที่ได้รับมาจากคุจกุไหมเพราะว่าการ์ดของฉันมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือยอมรับกันตรงๆพอยอมรับเสร็จปุ๊บก็ถามบัณฑิตคิสกลับไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วมึงรู้ได้ไงว่าการ์ดที่กูมีเนี่ยมันไม่ใช่การ์ดของกูวะนะครับผมและเปกาซัสก็เฉลยให้นะครับด้วยความที่ว่ามีดวงตาพันปีอ่านใจได้ง่ายอยู่แล้วนะครับก็บอกเลยว่าบัณฑิตคิสเนี่ยเอาการ์ดของ you ไปยังไงล่ะโจโนจิบอยแต่เปกาซัสเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถให้อภัยบัณฑิตคิสได้เลยก็คือว่าบัณฑิตคิสใช้กลโกงในการแข่งการ duel ครั้งนี้ครับคือการซ่อน Seven Card ที่เพิ่มพลังโจมตี เจ็ดร้อย point ให้กับ Slot Machine เนี่ยซ่อนไว้ในกำไลข้อมือแล้วก็ดึงออกมาใช้นะครับไม่ได้เป็นการจั่วการ์ดจาก deck ครับผมซึ่งอันนี้ถือเป็นการทุจริตในการแข่งแล้วก็เปกาซัสขอขับไล่บัณฑิตคิสนี้ออกไปจาก Duelist Kingdom โดยไวนั่นเองครับแล้วบัณฑิตคิสก็โดนลูกน้องของเปกาซัสดึงตัวไปแต่แม่งโต้กลับมาได้ครับผมต้องบอกบัณฑิตคิสเนี่ยเขาก็มีทักษะในการต่อสู้ประมาณหนึ่งนะครับกระทืบลูกน้องเปกาซัสเสร็จปุ๊บเอาปืนมาจ่อหัวเปกาซัสบอกว่าเปกาซัสถ้าแกไม่อยากตายตรงนี้แล้วก็มอบเงินรางวัลมาให้ฉันซะเดี๋ยวนี้เปกาซัสก็ถึงกับถอนหายใจเลยนะครับว่าหลังจากที่ you พ่ายแพ้ให้กับ me ไปแล้วเนี่ย you คงสูญเสียจิตใจของ Duelist ไปหมดสิ้นแล้วสินะนะแล้วคิสก็บอกว่ามึงไม่ต้องพูดมากส่งมาส่งเงินมาแล้วตัวนี้เป็นจุดต่างของในมังงะกับในอนิเมะแหละครับที่ผมบอกไว้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเป็นของในมังงะนะครับเปกาซัสเขาจะใช้พลังของไอเทมพันปีในการทำเกมแห่งความมืดให้มือของบัณฑิตคิสเนี่ยกลายเป็นปืนแล้วก็ยิงหัวตัวเองครับซึ่ง ตายหรือไม่ตายอันนี้ไปเดากันเอาเองนะครับผมแต่ว่าในอนิเมะนะครับเขาไม่ได้ทำให้มือของคิสเป็นปืนแล้วก็ยิงตัวเองแบบนั้นนะครับแต่ว่าเขากดสวิตช์ที่อยู่ตรงเก้าอี้ครับผมทำให้รูของพื้นบริเวณที่แบนดิตคิสยืนอยู่เนี่ยครับมันกลายเป็นหลุมแล้วทำให้แบนดิตคิสตกลงไปถูกส่งลงไปทะเลนอกเกาะเลยครับผมอ่าซึ่งอันเนี้ยมันจะปูบทไปอีกทีหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่แบนดิตคิสตกทะเลไปตรงนี้แล้วเขาได้ไปเจอกับมาริกนั่นเองครับแล้วมาริกก็เก็บบัณฑิตคิสขึ้นมาแล้วก็ควบคุมบัณฑิตคิสล้างสมองไว้ด้วยซึ่งของในมังงะเนี่ยหลังจากที่บัณฑิตคิสโดนยิงตัวเองตายไปแล้วตรงนี้เนาะสรุปเฉลยว่าตายนะคือมันจะมีเรื่องราวต่อมาใน Duel R นะครับผมในมังงะเหมือนกันนะครับว่ามีการใช้พลังของเทพ Eraser ในการชุบชีวิตบัณฑิตคิสขึ้นมาอย่างเงี้ยและเขาก็จะกลับมามีบทบาทในของมังงะภาค Duel R นั่นแหละครับแต่ว่าของอนิเมะคือเขาไม่ให้ตายเพื่อที่จะปูบทบาทไปให้มาริกควบคุมแล้วก็มาเจอกับยูกิอีกทีหนึ่งนั่นเองครับผมก็ถือว่าจบบทบาทของ Duelist Kingdom ของบัณฑิตคิสไปนั่นเองนะทีนี้พอจบ Duelist Kingdom ชนะเปกาซัสเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องราวแทรกขึ้นมานิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปสู้กับ Five God Dragon ไม่ว่าจะเป็นการไปเจอกับโอโทงิริวจิใช่ไหมแล้วพอหลังจากนั้นไม่นานครับผมยูกิกับอันสึเนี่ยระหว่างที่เขาเดินทางไปโรงเรียนใช่ไหมครับเขาก็เจอกับคนใส่ผ้าคลุมคนหนึ่งนะดูแล้วน่าจะเป็นหมอดูหรือเปล่านี่นะครับเขาก็เหมือนกับจะดูดวงให้ยูกิแล้วก็เห็นว่าสงสัยว่าไอ้สิ่งที่เธอห้อยคออยู่เนี่ยมันดูแปลกๆจังเลยอ่ะขอฉันดูหน่อยได้ไหมตัวของผู้ชายที่แต่งตัวคลุมมิดชิดคนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าฉันว่าฉันรู้ความลับอะไรบางอย่างนะขอดูหน่อยเถอะแป๊บเดียวเองแล้วพอยูกิแบบว่าเชื่อไงยื่นให้ปุ๊บไอ้คนคนนั้นก็วิ่งหนีหายไปเลยครับแล้วก็ยูกิต้องวิ่งไล่ตามอีกแล้วเนาะไล่ตามไปไล่ตามไปก็ไปอยู่ในโกดังแห่งหนึ่งแล้วก็เริ่มการ duel ครับในการ duel ครั้งนี้นะครับตอนแรกเนี่ยยูกิเนี่ยจะให้ตัวฉันอีกคนนึงออกมาต่อสู้แล้วนะครับแต่ว่าตัวของอาเทมอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้นะคู่หูการ duel ครั้งเนี้ยนายต้องสู้เองแล้วล่ะเพราะฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้าดูตัวตนของฉันอยู่นะก็เลยทำให้ยูกิเนี่ยต้องต่อสู้เองอย่างช่วยไม่ได้นะครับและในการต่อสู้ครั้งนั้นตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเออแต่ว่าเสียงมันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้อะแล้วมอนสเตอร์ที่ใช้ก็เป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรซะด้วยนะโดยรวมแล้วสุดท้ายยูกิก็รู้ได้ว่าอ๋อไอคนคนนี้มันคือบัณฑิตคิสนั่นเองแล้วบัณฑิตคิสที่ต่อสู้กับยูกิอยู่ตอนนี้นะครับคือเขาพูดจาเหมือนเขาไม่ใช่บัณฑิตคิสนะครับก็แน่นอนว่าตอนนี้เขากำลังโดนมาริกควบคุมอยู่นั่นเองครับซึ่งการ duel ปกติที่ตัวบัณฑิตคิสเขาจะใช้มอนสเตอร์เครื่องจักรใช่ไหมครับพอโดนยูกิเปิดเผยตัวเสร็จปุ๊บคราวนี้แหละเขาก็ใช้กลโกงเหมือนเดิมนะครับคือมีการเอาการ์ดที่อยู่ในอุปกรณ์ตามตัวของเขาเนี่ยใส่เข้ามาในมือนะครับผมไม่ได้จั่วการ์ดจาก deck แล้วซึ่งการ์ดเหล่านั้นนะครับมาริกเตรียมไว้ให้นะครับก็คือเป็นการ์ดพวกแบบ rare card อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเซรา Holy Knight Dragon อย่างนี้ใช่ไหมครับการ์ดกับดงกับดัก Magic Jammer ประกาศสิทธิ์พระเจ้าเอามาใช้ต่อสู้กับยูกิทำให้ยูกิเนี่ยโดนไล่ต้อนพอสมควรนะแต่ด้วยความที่ว่าเฮ้ยวิเคราะห์ได้ว่าถ้าเป็นตัวฉันอีกคนนึงแล้วก็เขาจะต้องต่อสู้แบบนี้แน่นอนเลยก็เลยพยายามต่อสู้ไล่ต้อนโต้กลับบัณฑิตคิสกลับไปนั่นเองนะครับซึ่งในระหว่างการต่อสู้เนี่ยต้องบอกว่าบัณฑิตคิสเนี่ยเขาเนี่ยเหมือนกับว่ามีสติแล้วนะยูกิช่วยฉันด้วยยูกิฉันกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับพยายามจะส่งเสียงของตัวเองออกมาครับแต่ส่งไม่ได้ตอนนั้นถูกมาริกควบคุมไว้โดยสมบูรณ์เลยนะและในระหว่างการต่อสู้ครับต้องบอกว่ามีตัวละครแทรกมาอีกตัวหนึ่งครับผมคือบาคุระร่างมืดครับบาคุระร่างมืดมันแอบตามยูกิมานะแล้วระหว่างที่บัณฑิตคิสกำลังต่อสู้กับยูกิเนี่ยตัวบาคุระรู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังควบคุมบัณฑิตคิสอยู่แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะขอใช้พลังของวงแหวนพันปีในการตัดเส้นด้ายที่ควบคุมบัณฑิตคิสไป โชะครับผมแล้วมาริกที่กำลังควบคุมบัณฑิตคิสอยู่ก็รับได้ถึงแรงกดดันนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีใครมาตัดการควบคุมของเรากับบัณฑิตคิสไปแล้วบัณฑิตคิสก็ได้สติกลับมานั่นเองครับแล้วการ duel ที่กำลังดำเนินไปแล้ว life point ตอนนั้นก็คือเหมือนกับใกล้จะตัดสินกันได้แล้วนะก็คือยูกิเนี่ยเหลือ life point ร้อยเดียวใช่ไหมครับบัณฑิตคิสเหลือ life point ประมาณสองร้อยห้าสิบแต่พอบัณฑิตคิสมันได้สติกลับมาปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่ามีเสียงอะไรในหัวของมันนะที่กำลังแบบควบคุมมันอยู่เนาะแล้วบัณฑิตคิสมันก็หลอนและทีนี้ระหว่างที่เสียงของมาริกกำลังควบคุมมันอยู่กำลังควบคุมมันอยู่ปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มจะเดาได้ว่าสิ่งที่เป็นต้นตอของเสียงในหัวมันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับไอ item พันปีตัวต่อพันปีที่แขวนอยู่ในตรงบริเวณ Duel Ring ของยูกินะครับแล้วบัณฑิตคิสมันก็วิ่งเข้าไปทุบตัวต่อพันปีแตกกระจุยเลยครับผมและทีนี้มันก็ยังหลอนไม่เลิกนะครับมันก็เอาท่อนเหล็กเนี่ยไล่ตีนู่นตีนี่ซึ่งในโกดังแห่งนั้นต้องบอกว่ามันมีพวกแบบน้ำมันพวกสายไฟอะไรพวกนี้ด้วยนะครับทำให้เกิดเป็นไฟไหม้ขึ้นมาครับตัวบาคุระเนี่ยมาช่วยยูกิไว้แป๊บหนึ่งนะแต่ว่าเขาก็ไปโรงเรียนก่อนเลยครับแม่มึงจะมาช่วยมึงก็มาช่วยแค่นี้นะครับที่จริงเนี่ยบาคุระเขามาเก็บส่วนของตัวต่อพันปีเนาะเพื่อที่จะฝัง Parasite Mind ไว้กับตัวต่อพันปีเพื่อเอาไว้ใช้งานอะไรบางอย่างได้ครับแต่ทีนี้เนี่ยบาคุระหายไปใช่ไหมครับตัวต่อพันปีได้คืนมาหมดแล้วยูกิก็เลยต้องแบบว่า oh my god ต้องมาต่อตัวต่อพันปีใหม่อีกแล้วหรือนี่แล้วก็ระหว่างที่จะเก็บตัวต่อพันปีก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับระหว่างนั้นเนี่ยบัณฑิตคิสมันก็ทุบโกดังจนแบบโกดังเกิดไฟไหม้เลยนะครับแล้วบัณฑิตคิสมันก็หนีออกจากโกดังหายไปไหนก็ไม่รู้ครับผมโจโนจิกับฮอนดานะครับก็ตามมาพอดีนะเพราะว่าอันสึเนี่ยเขาไม่ได้มากับยูกิเขาไปตามฮอนดากับโจโนจิมาช่วยแล้วพอสองคนนี้มาปุ๊บก็เห็นเลยว่ายูกิกำลังยืนต่อตัวต่อพันปีท่ามกลางเปลวเพลิงแล้วยูกิก็สามารถต่อตัวต่อพันปีจนสำเร็จได้พร้อมกับโจโนจิกับฮอนดาก็ใช้หลักการของคานงัดนะครับผมทำให้ตัวต่อพันปีที่ถูกล็อกอยู่กับ Duel Ring เนี่ยหลุดออกมาได้นะครับแล้วยูกิก็ถูกส่งโรงพยาบาลไปนั่นเองครับแล้วหลังจากตรงนี้เราก็จะไม่เห็นเลยว่าบัณฑิตคิสเขากลับมามีบทบาทอีกทีนึงตอนไหนนะก็ให้บทบาทของบัณฑิตคิสในคลิปนี้จบลงตรงนี้ได้เลยก็ได้ครับคือที่จริงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีความเลวอยู่ในตัวแล้วผมหาความน่าเห็นใจของเขาไม่ได้เลยครับคือหลายๆอย่างเขาก็ทำตัวเองนะครับผมด้วย mindset การทำนู่นทำนี่ของเขาเนี่ยมันดูไม่ค่อยน่าให้อภัยสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ว่าจะเป็นการพ่ายแพ้เปกัสซัสและไปติดเหล้าติดการพนันใช่ไหมพอพ่ายแพ้เปกัสซัสเสร็จปุ๊บก็ไปโดนมาริกควบคุมอีกอย่างเงี้ยมันก็มีหลายเรื่องนะครับที่เขาก็เป็นต้นเหตุของความล้มเหลวของตัวเขาเองนะเล่ามาขนาดนี้แล้วมีใครที่จะแสดงความเห็นใจกับบัณฑิตคิสก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับว่า save บัณฑิตคิสบัณฑิตคิสสู้ๆนะอะไรเงี้ยนะครับก็เปิดรับนะครับผมแต่ส่วนตัวผมอย่างที่บอกนะผมไม่ใช่คนเย็นชาแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าไอเนี่ยมันสมควรโดนแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะศัตรูในคลิปหน้าจะเป็นใครจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ